ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนี้ ชาวราศีเมถุนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 พฤษภาคม ถึงวันที่ 20 มิถุนายนนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทางลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาล่ะค่ะสำหรับของเมถุนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในอดีตที่ผ่านมา เป็นอย่างไรบ้าง เหมือนกับว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณน่าจะได้เจอคนที่คุณมีความรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่คุณอยากที่จะไปต่อด้วย หรือว่าจริงๆแล้วคุณทั้งคู่ต่างรู้สึกเหมือนกันนะคะ ต่างคนต่างเลือกกันและกันค่ะ เข้ามาในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นเลือกคบเลือกคุย หรือว่าเลือกจะสานความสัมพันธ์นะคะ อะไรใดๆก็แล้วแต่ แต่ว่าจะมีความรู้สึกว่าคนนี้คือ connection ที่ค่อนข้างที่จะ strong และเป็นโอกาสที่ดีสำหรับชีวิตของคุณนะคะ ทั้งคู่อาจจะรู้สึกตรงกันก็ได้ค่ะว่าต่างคนต่างเป็นคนที่น่าสนใจนะคะ น่าจะไปต่อ แต่ทีนี้ด้วยความที่มันเป็น relationship อะค่ะ ด้วยความที่มันเป็นความสัมพันธ์นะคะ มันก็จะไม่มีอะไรที่แบบว่าราบรื่นนะคะไปตลอด แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยถึงแม้ว่ามันจะมีความขัดแย้งกันอะไรกันอะมันยังมีการดึงกันกลับมาได้ พวกคุณทั้งคู่ยังมีการพูดคุยนะคะ ยังมีการที่แบบ พยายามที่จะเข้าใจในปัญหา แล้วก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันมาถึงจุดๆนี้ได้นะคะ เรียกได้ว่าอะถึงความสัมพันธ์จะไม่ได้เรียบง่ายนะคะ จะไม่ได้ราบรื่น แต่ว่าก็มีความสุขดี ก็แฮปปีดีนะคะ เพราะว่าต่างคนต่างเปิดใจ ต่างคนต่างเลือกกันและกันนะคะ เข้ามาในชีวิตอะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในเมื่ออดีตมันเป็นอย่างนี้แล้วนะคะ ปัจจุบันนี้มีอะไรนะคะ Main Energy นะคะสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คือไพ่1ถ้วยนะคะ Ace of Cup โอเค เดี๋ยวดูกันว่าในเดือนสิงหาคมนี้นะ เมถุนตัวคุณเองจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวเนี่ยมันอาจจะสลับกันได้นะคะ โอเค เมถุนคะในเดือนนี้ตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึก upset เบาๆ เกี่ยวกับในความสัมพันธ์นี้หรือว่าเกี่ยวกับเขาคนนั้นของคุณนะคะ เพราะดูเหมือนกับว่าในเดือนนี้เขาคนนั้นของคุณค่อนข้างที่จะทำตัว toxic นิดหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์ เขาอาจจะอยู่ดีๆ เขาอาจจะแบบ paranoid ไปเอง เขาอาจจะมีความน้อยใจ เขาอาจจะแบบ คือมันเป็นความคิดมากของเขาเองอะค่ะ ซึ่งความคิดมากจาก ในตรงนี้นะคะ มาจากความเครียดในชีวิตของเขาเองค่ะ ในช่วงนี้สถานการณ์นี้เขาอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการงาน ถูกกดดันจากคนรอบข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว หรือว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงานอะไรใดๆก็ตาม มันทำให้เขาอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างที่จะเครียดมากนะคะ แล้วก็ ดูมีความแบบ depressed เบาๆ เกี่ยวกับสถานการณ์หลายๆอย่างในตอนนี้นะคะ ก็ ต้องยอมรับจริงๆว่าความเครียดนั้นส่งผลกระทบกับเราด้วยนะคะ ก็จะมีความงอแงมากขึ้นนะคะ ดูต้องการอะไรบางอย่างมากขึ้น แต่ทีนี้ความเครียดของเขาตรงนี้เขาไม่รู้ตัวค่ะ ว่าเขาทำออกมานะคะ มันก็จะมีบางครั้งบางทีอะเนาะที่เราทำอะไรบางอย่างโดยที่เราก็ไม่รู้ตัว บางทีก็งอแงหรือว่าเรียกร้องอะไรบางอย่าง จะรู้ตัวอีกทีก็เมื่อมีคนมาบอกว่าเฮ้ยมากเกินไปนะ ในเดือนนี้เขาคนนั้นของคุณอาจจะอยู่ในสภาวะนั้นนะคะ แต่ดูเหมือนกับว่าเนี่ยแหละค่ะ เขาเครียดมากซะจนเขาแบบแอบงอแงนะคะ แล้วก็มีการเรียกร้องนู่นนั่นนี่ ตัวคุณเองทำตัวไม่ถูก เพราะว่าคุณไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ คุณก็เป็นของคุณแบบเดิมนะคะ ยังปฏิบัติตัวแบบเดิมกับเขา แต่ดูเหมือนกับว่าเขาต่างหากที่ต้องการมากขึ้น แล้วคุณก็ไม่รู้ว่ามันควรจะเป็นยังไงแน่ แต่ที่รู้สึกหลักๆเลยในเดือนนี้คือคุณรู้สึกว่า บรรยากาศความสัมพันธ์ของเราที่มันแฮปปี้มันกำลังเปลี่ยนไป มันกำลัง toxic บางทีพูดอะไรไปนิดๆหน่อยๆก็เป็นประเด็นกันได้แล้ว แบบงงงมากๆนะคะ ก็เดือนนี้ตัวคุณเองก็จะเนี่ยแหละค่ะ พยายามปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ตัวคุณยังอยากไปต่ออยู่นะคะ ก็ยังพยายามที่จะทำความเข้าใจอยู่ แต่เขาเดาใจยากนิดหนึ่งนะคะ ก็เหนื่อยนิดหนึ่งค่ะในเดือนนี้ มีไพ่8ถ้วยมาด้วยนะคะ บางทีถ้าสมมติว่างอแงมากๆ คุณเมถุนคุณอาจจะเลือกนะคะ ที่จะถอยห่างสักพักนะคะ ทำให้ตัวเขาแฮปปี้มากยิ่งขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางครั้งบางทีการที่เขาแบบ งอแงหรือว่าการที่เขา มีปัญหาเรื่องของอารมณ์เนี่ย คำพูดบางอย่างที่ออกมาก็ค่อนข้างจะทำร้ายจิตใจคุณพอสมควรนะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้มีเกณฑ์ที่ว่าตัวคุณจะได้รับพลังงานที่ toxic นะคะ จากคนรักของคุณค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วเขาคนนั้นนะคะเป็นอย่างไรบ้าง เขามีความเครียดมากจริงๆอะเกี่ยวกับในเรื่องของชีวิตของเขาอะแต่เขาไม่รู้ว่าเขาควรจะทำอะไรเขาควรจะทำอย่างไรนะคะบางเคสเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบเขาไม่เคยเจอมาก่อนเลยนะคะ บางปัญหาคือไม่เคยเจอมาก่อนแล้วเขาไม่รู้ว่าเขาควรจะจัดการอย่างไรดีนะคะแต่ลึกๆเลยในใจคือเขาต้องการคนที่จะอยู่ ข้างๆเขาในตอนนี้อือฮึแต่การเรียกร้องของเขามันอาจจะไม่ค่อยน่ารักไปสักนิดหนึ่งอะนะคะก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ดูน่าจะมีปัญหา นั่นแหละค่ะถูกแล้วนะคะ <chuckles> เขาดู ไม่มั่นใจไปหมดกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะกับชีวิตของเขาในตอนนี้นะคะมันน่าจะมีปัญหาจริงๆแล้วก็เลยทำให้ส่งผลกระทบกับเรื่องความสัมพันธ์ด้วยอือฮึ เขาไม่แน่ใจว่า มันควรจะเป็นยังไงต่อไปดีหมายถึงปัญหาของเขาอะนะคะก็ค่อนข้างมีความคิดมาก แต่ว่า ค่อนข้างขาดกำลังใจแหละค่ะก็เลยงอแงในช่วงนี้นะคะแต่ด้วยความที่ Main Energy ของไพ่นะคะใน เดือนสิงหาคมนี้ของราศีเมถุนเป็นไพ่1ถ้วย ซึ่งมีความรู้สึกว่าความรักที่พวกคุณมีต่อกันจะทำให้สถานการณ์นี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แต่ ด้วยความที่ Energy เป็นไพ่ของธาตุน้ำมันอาจจะต้องใช้ความอดทนค่อนข้างสูงความเข้าใจ กันและกันค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะคะถึงจะทำให้ สถานการณ์ผ่านพ้นไปได้เพราะดูแล้วเนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะ อารมณ์ร้อนนะคะพอสมควรในเดือนนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าในสิงหาคมนี้ตัวของคุณเมถุนเองนะคะคุณรู้สึกอย่างไรกับเขาคนนั้น สิงหาคมนี้คุณเมถุน คุณรู้สึกอย่างไรคะ กับเขาคนนั้น The Sun ออกมา ซ้ำอีกแล้ว คุณยัง รักเขาอยู่ค่ะยังชอบคนคนนี้อยู่นะคะถึงแม้ว่าวันนี้เขาไม่น่ารัก คุณยังอยากที่จะไปต่อกับคนคนนี้นะคะเพราะว่า ยังมีอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะที่คุณยังพึงพอใจอยู่ในความสัมพันธ์ก็ยังมีใจยังรักอยู่นะคะยังพยายามอยากที่จะอะไรไปแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าลึกๆตัวคุณเองก็แอบเสียความรู้สึกเหมือนกันนะคะแล้วเขาคนนั้นล่ะคะเขารู้สึกอย่างไรกับคุณในเดือนนี้ บางเคสเนี่ยอาจจะอยู่ในสภาวะของแบบเครียดสะสมอะนะคะเลยอาจจะทำให้ ทำอะไรเวลาทำอะไร เวลาที่เครียดมากๆเนี่ย จะไม่ค่อยรู้ตัวเขา รู้สึก บางครั้งบางทีนะคนคนนี้ก็รู้สึกผิดต่อคุณนะคะผิดต่อคุณที่ทำให้ความสัมพันธ์มันวุ่นวายทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องอะไรเลยอะแต่เขายังอยากที่จะมีคุณต่อไปนะเขายังอยากที่จะให้คุณยังอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ยังไปต่อด้วยกันยังคงมีความรักให้กับคุณอยู่ค่ะเพียงแต่ว่าบางเคสนะคะเด็กถือดาบอาจจะแบบ อยู่ในสภาวะที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้อะอือฮึ โอเคเขาจะทำยังไงกับคุณต่อไป สภาวะของเขาในเดือนนี้เหมือนคนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะบางทีก็งอแงงุ้งงิ่งนะคะแต่ว่า พอเวลามีสติก็ดูจะคุยกับเราดีมากยิ่งขึ้นนะคะก็จะมีโมเมนต์ดีๆที่เกิดขึ้นนะคะในความสัมพันธ์บางเคสนะคะเมื่อรู้ตัวแล้วก็อาจจะมีการขอโทษนะคะพยายามปรับปรุงให้ความสัมพันธ์นี้ดีมากยิ่งขึ้น นะคะ ก็ดูเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะคะสำหรับเขาในเดือนนี้แล้วคุณล่ะคะคุณเมถุนใน สิงหาคมนี้ตัวคุณเองจะทำอย่างไร กับเขาคนนั้นนะ ตัวคุณเองก็พยายามทำความเข้าใจและพยายามพูดคุยกับเขาในเวลาที่เหมาะสมเช่นเดียวกัน คุณเองก็ยังอยากไปต่อคุณทั้งคู่นะคะมีความต้องการตรงกันคือยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้แต่ว่าก็พยายามหาจุดตรงกลางที่เราทั้งคู่สามารถยอมรับได้เช่นเดียวกันนะคะก็ถือว่าแนวโน้ม ในเดือนนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีถึงแม้ว่าจะมีปัญหาโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ไพ่ Oracle กันนะคะว่า สิงหาคมนี้นะคะบรรยากาศความรักความสัมพันธ์ของคุณเมถุนนะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนี่ใบแรกออกมาเลยนะคะ Keep an open mind Finances and Career นะคะ Soulmate คุณทั้งคู่นะเป็นเนื้อคู่กันแหละค่ะเป็น Soulmate กันและกันนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีวันที่ไม่น่ารักบ้างแต่ก็ยังอยากที่จะไปต่อ กันนะคะยังมีความรักให้กันมีความหวังดีให้แก่กันพยายามจะเข้าใจกันถึงแม้ว่าเราทั้งคู่จะมาจากในที่ที่ต่างกันก็ตามนะคะซึ่งเป็น ความสัมพันธ์ที่สวยงามมากๆนะคะ Keep an open mind ในเดือนนี้จะมีการพูดคุยกันแบบเปิดใจนะคะมีคนที่เครียดเรื่องการงานและการเงินจริงๆด้วยนะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาอยู่ในช่วงนี้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำแนะนำของ Angel Answer นะคะเขาว่าอย่างไรบ้างใบแรกเขาบอกว่า look for a sign meditation bring answers yes คุยกันเมื่อเวลาที่พร้อมจะคุยนะคะอย่าคุยกันในเวลาที่ทะเลาะกันเพราะดูแล้วทุกๆอย่างจะบานปลายคุณทั้งคู่ยังรักกันอยู่นะคะความสัมพันธ์นี้ยังไปต่อกันได้ Look for a sign อาจจะหมายถึง ในเวลาการคุยนะคะ ก็ดูจังหวะเวลาให้ดีนะคะ Meditation bring answers เอาใจเขามาใส่ใจเราอะค่ะ ลองคิดดูว่าถ้าสมมติว่าอยู่ในสถานการณ์นี้จะเป็นอะไรยังไงก็คือพยายามทำความเข้าใจกันนั่นแหละ ท้ายที่สุดแล้วคุณทั้งคู่ก็ยังเป็นคนที่ใช่ของกันและกันอยู่ดีนะคะ นี่คือปลายทางที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะคะ ทุกๆอย่างจะผ่านพ้นไปได้นะคะ ด้วยการให้กำลังใจกันนะคะ ใครที่เครียดอยู่ในช่วงนี้นะคะ พยายามควบคุมอารมณ์สติของตัวเองนิดนึงนะคะ อย่างน้อยๆยังมีคนรักเราอยู่ อย่างน้อยๆยังมีคนที่พร้อมที่จะเคียงข้างเราอยู่นะคะ รักษาคนคนนั้นไว้ให้ดีนะคะ เอาละค่ะ สำหรับของชาวราศีเมถุนนะคะ ลัคนาเมถุนใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ Subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆอยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะ ทุกคนเลยเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ